พามาดูห้องพักของโรงแรมดุสิต D2 นะคะที่ได้ใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกัน ซึ่งปกติห้องนี้เป็นห้องสวีทแล้วก็ราคาอยู่ที่คืนหนึ่งประมาณ 7,000 กว่าบาท แต่ว่าเราได้ในราคา 2 คืน 5,100 พร้อมกับรถเช่าด้วย แล้วก็แถมอื่นๆ ยิบย่อยอีกเยอะมากเลยบัตรน้ำมันอีก1,000ด้วย เดี๋ยวมาดูห้องกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไง ชาแดง เข้ามาเจอนี่ก่อนเป็นตู้ เปิดมาเป็น เหมือนเป็น ตู้เย็นแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องดื่มถังน้ำแข็งแก้วแล้วห้องใหญ่มาก อันนี้เป็นห้องรับแขกก่อนอุ้ย sorry ห้องรับแขกใหญ่มาก ฟึม แล้วตรงนี้เขาบอกว่ามองไปนู่นเห็นดอยสุเทพอยู่ไกลๆ ซึ่งเราดูตรงนี้อาจจะสว่างมากมองไม่เห็น แล้วก็จะนอนชมวิวที่นี่กันคืนนี้ แล้วนี่นั่งดูทีวีแบบ กว้างๆ แล้วก็นี่ห้องนอนจึง ใหญ่มาก จับนี่ลงไปนอนแล้วนะ แล้วนี่ค่ะมีแบบนอนเล่นดูทีวี นี่ ห้องน้ำมีทั้งอ่าง แล้วก็มีแบบเป็น shower อาบน้ำฟึ่งทุกอย่างแบบ สวยหรูอยู่สบายมาก และนี่เป็นห้อง แต่งตัวแบบ walk in closet ซึ่งทุกอย่างยังอยู่ในกระเป๋านะคะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าห้องน้ำบ้านเราอีกค่ะ ซึ่งถือว่าคุ้มมากใครที่จะมานี้ ก็ยังคงใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันได้อยู่นะคะ ขยายเวลาไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมปี 2564 แล้วก็ที่นี่เนี่ยมีบริการหลายอย่างมาก ตอนนี้ที่น่าสนใจมากที่สุดเลยก็คือติ่มซำ all you can eat เป็นบุฟเฟ่ เป็นมื้อกลางวันเนี่ย 11โมงครึ่งถึงประมาณบ่าย3 399 ถ้าเกิดพักที่นี่ลด 25%ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันก็ได้ลด 40% หรือมื้อเย็นเนี่ยจะเป็น 499 ใช้สิทธิ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆ คุ้มที่สุดในเวลานี้แล้ว มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะที่เชียงใหม่ค่ะ